ฉีดวัคซีนไปได้สักพัก จู่ๆก็เกิดอาการบวมแดงที่บริเวณฉีดวัคซีน เกิดอะไรขึ้นกันนะ Allergen Immunotherapy 101 ตอนที่ 4 ผลข้างเคียงของวัคซีนภูมิแพ้ วัคซีนภูมิแพ้ เป็นการฉีดสารที่แพ้เข้าสู่ร่างกายทีละน้อย แน่นอนว่าเราอาจมีอาการคัน หรือแพ้ที่ตำแหน่งที่ฉีดได้ ที่ปิงเป็นอยู่ คืออาการแพ้วัคซีนยังไงล่ะ แต่เรามีวิธีดูแลจัดการได้นะ อาการแพ้วัคซีนสามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม 1. ปฏิกิริยาแพ้เฉพาะที่ คือบวม แดง คัน บริเวณที่ฉีดวัคซีน ในผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนแบบฉีด หรืออาการคันปาก ปากบวม ในผู้ป่วยที่รับวัคซีนแบบอมใต้ลิ้น 2. ปฏิกิริยาแพ้ทั่วร่างกาย คือผื่นลมพิษ ขึ้นที่ตำแหน่งอื่นนอกจากตำแหน่งฉีดยา อาจมีอาการอื่นร่วม เช่น แน่นหน้าอก ไอ หายใจเสียงหวีด และเพื่อความปลอดภัย แพทย์จะให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนภูมิแพ้ นั่งสังเกตอาการในโรงพยาบาลอย่างน้อย 30 นาที หากสบายดีจึงค่อยกลับบ้านทุกราย วิธีการรักษาอาการแพ้วัคซีนเบื้องต้น 1. สำหรับผู้ป่วยที่มีปฏิกิริยาแพ้เฉพาะที่ ให้รับประทานยาแก้แพ้ หากบริเวณบวมมากกว่า 10 มิลลิเมตร แพทย์จะพิจารณาลดขนาดยาในการฉีดวัคซีนครั้งถัดไป 2. สำหรับผู้ป่วยที่มีปฏิกิริยาแพ้ทั่วร่างกาย แพทย์จะรักษาโดยฉีดยาอะดรีนาลีนเข้าที่กล้ามเนื้อ และติดตามอาการในโรงพยาบาลต่อ อีกประมาณ 1 ชั่วโมง และสำหรับผู้ป่วยที่ใช้วัคซีนภูมิแพ้แบบยาอมใต้ลิ้น หากมีอาการดังต่อไปนี้ ให้งดใช้ยาและไปพบแพทย์ทันที บวมที่ใบหน้า เปลือกตา ริมฝีปาก ลมพิษ หน้ามืด เป็นลม แน่นหน้าอก หายใจลำบาก ผื่นแดง ตุ่มพอง ผิวหนังหลุดลอก มีไข้ อาการหอบหืดกำเริบรุนแรง หรือแย่ลงผิดปกติ หลังการฉีดวัคซีน หรือใช้ยาแบบอมใต้ลิ้นไปแล้ว ก็ควรสังเกตอาการของตัวเองทุกครั้ง เพราะหากเกิดอาการผิดปกติตามที่กล่าวไป แพทย์จะได้หาแนวทางรักษาได้ทันเวลาและเหมาะสม แพทย์อาจแนะนำให้ผู้ป่วยบางราย พกยาฉีดอะดรีนาลีนติดตัวไว้ เพื่อรักษาอาการแพ้ที่อาจเกิดในช่วง 1 ปีแรก โดยพิจารณาเป็นรายๆไป